และบ่อนนี้เป็นของใครเขาบอกว่าเป็นของนกเขานะนกเขาเนี่ยก็เป็นคนทำบ่อนรุ่นใหม่ที่เติบโตในพื้นที่ประชาชื่นกิโลเมตรที่ 11 ก็เคยถูกจับกุมเมื่อล่าสุดนี่น่าจะเป็นช่วงปี 60 อะไรอย่างเงี้ย 60 61 ก็เติบโตมาจากบริเวณในประชาชื่นนั่นแหละนะ
ครับ
เป็นนายบ่อนถือว่าเป็นนายบ่อนยุคนี้นะที่มีชื่อเสียง อยู่ในวงการพอสมควรนะครับ
โอ้เสี่ยนกเขาเหรอครับ
พื้นเพเดิมก็เป็นคนภาคใต้ นะก็เข้ามา
อืม
เข้ามาก็อยู่กับ การทำมากินกับบ่อนนี่แหละนะ แล้วก็ขยับไปที่จังหวัดนนทบุรีเพราะว่าประชาชื่นกับนนทบุรีมันก็ติดต่อกันเนี่ยทำในเมืองไม่ได้ก็ขยับออกมาที่อำเภอบางใหญ่
อืม อ่า เคลียร์ง่ายกว่านครบาล
เคลียร์ง่ายไหมก็ง่ายเพราะว่าอย่างนี้บิ๊กของตำรวจจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊ก ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
<laughs>
เขาถึงกล้าทำไง
โอ้โหนี่ทำให้ผมคิดหนักเลยเนี่ยข้อมูลคุณนพรัตน์ทำให้ผมคิดมากเลยเนี่ย
ตำรวจนี่ต้องรับส่วยวันเป็นล้าน นะฮะค่าตงเนี่ยจากปริมาณโต๊ะการพนันเนี่ย
ครับ
มันไม่ต่ำกว่า10 ล้านอยู่แล้ว บ่อนที่ของนายนกเขา ที่บางใหญ่เนี่ย คนที่มีอำนาจอนุญาตให้เปิดนะ ต้องได้วันหนึ่งเป็นล้านบาทขึ้น
เออ
คือมันไม่ใช่แค่ผู้กำกับบางใหญ่ที่รู้เห็นเป็นใจในการเปิดบ่อนนะมันถึงระดับ กองบังคับการ
หรืออาจจะใหญ่กว่านั้น
ใหญ่กว่านั้นก็ได้แต่ว่ากองบังคับการใหญ่กว่าเพราะมีอำนาจตามกฎหมาย
อืม
มีอำนาจสั่งการ
อ่า
อย่างผู้บัญชาการภาคหนึ่งจะมาสั่งการ โดยตรงไม่ได้ต้องผ่านนะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการลงโทษที่แท้จริงที่ถูกต้องเนี่ยต้องลงโทษถึงระดับ กองบังคับการ